ความรักสีแดง คงร้อนแรง ดังไฟเผา ความรักสีขาว คงสวยราว ดังเมฆา ความรักสีฟ้า ดังที่ว่า ช่างน่าดู ความรักสีชมพู หมู่พฤกษา ล้วนดังมายา ความรักนั้นแท้จริงสีอะไร ใครจะตอบได้ไหม ความรักนั้นเป็นเชื้อไฟเผาไหม้ หรือเป็นหยด น้ำใส แต่ความรักสีดำ ต้องเจ็บช้ำ อนิจจา จะจดจำไว้ว่า รักของข้า นี่มันสีดำ
ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะที่เข้ามาฟังเพลงเวอร์ชันของ Chanisara channel ท่ามกลางวิวธรรมชาติ ในเมืองด้วยนะ สวยสวยค่ะ แล้วขอบฟ้าขอบฟ้าสีแดงสวย การฟังเพลง Chanisara ไปด้วยเนาะเพราะๆค่ะ
ความรักนั้นแท้จริงสีอะไร ใครจะตอบได้ไหม ความรักนั้นเป็นเชื้อไฟเผาไหม้ หรือเป็นหยด น้ำใส แต่ความรักสีดำ ต้องเจ็บช้ำอนิจจา จะจดจำไว้ว่า รักของข้า นี่มันสีดำ
ค่ะ มีเพลงเข้ามาด้วยนะคะ เพราะมากเลยค่ะ ตึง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 
จะจดจำไว้ว่า รักของข้า นี่มันสีดำ
ธรรมชาติสวยๆนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการ subscribe กดไลค์กดใจขอบคุณที่มารับชมวิวทิวทัศน์ พร้อมกับเพลงเพราะๆที่ Chanisara ได้ร้องขับกล่อมเพื่อนๆนะคะ ใครนอนไม่หลับก็เข้ามาช่องนี้นอนหลับฝันดีนะคะ มีเพลงเพราะๆในเวอร์ชัน Chanisara ร้องขับกล่อมเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการ subscribe กดไลค์กดใจนะ ขอบคุณมิตรภาพจากเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามาค่ะ Chanisara ก็ว่าจะปิดบ้านลาจอนะคะ เสียงเพลงก็เข้ามาอยู่เรื่อยนะเปิดไมค์ไม่ก็ได้เลย เปิดไมค์ทีไรก็จะเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยนะขออภัยในความ ติดขัดนะเพื่อน มีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยเด้อค่ะ Chanisara channel ค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆยินดีรับทุกกำลังใจเลยค่ะ Thank you so much ทุกเจ้าหลายๆเด้อ ขอบคุณสุขีสุขคนเด้อค่ะที่มาเป็นกำลังใจให้กับ Chanisara นะ ขอบคุณมิตรภาพที่กันนะคะ ขอบคุณหลายๆเนาะ
ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุ้งสีสาย ผูกเชือกจูง
Chanisara ก็จะขอลาจอแล้วนะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้รับชมวิวทิวทัศน์ตอนกลางคืน